ห้องเรียนของร็อบเรเดอร์
You don't grab it too far behind the head, right?
คือป่าออสเตรเลีย ครูของเขาคือบรรดาสัตว์รอบๆตัวหลายชนิดต้องรู้เคล็ดลับถึงจะจับมันได้อย่างเช่นพวกสัตว์อันตราย เช่นเดียวกับลินคุณจะได้รู้กลเม็ดเคล็ดลับการจับที่ร็อบเรียนและพัฒนามาหลายปี พวกเขาจะบุกป่าฝ่าดงป้อนอาหารและเลี้ยง ซึ่งอันตรายกว่างูหางกระดิ่ง ยี่สิบ เท่า งูหลามม่วงเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่ลินก็เรียนเทคนิคการจับงูอย่างยากลำบาก
เราจะทำความสะอาดกรงลูกงูคอเล็ต พอเสร็จแล้วก็ให้อาหารมัน เพราะเจ้าพวกนี้พิษของมันร้ายแรงกว่างูหางกระดิ่งตั้งยี่สิบเท่านะ
อืม
แต่มันยังเด็กอายุไม่กี่เดือนที่จริงถ้ามันกัดก็ทำให้คุณเจ็บได้เหมือนกันนะ เอามาใส่ลงไปในถังเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละอ่าเอา เอาหยอดลงไปในถังเลยนะ
แม้แต่งานที่อันตรายก็ยังมีงานเล็กๆสำหรับผู้ฝึกหัดใหม่
เอากล่องพวกนี้ไปล้างออกนะงานคุณ
อ๋อ
ล้างข้างนอกนะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> สะอาดแล้วค่ะ
เยี่ยมมากคราวนี้ก็จับมันอีก จับมันขึ้นมาให้อาบน้ำนิดนึงแล้วก็เตรียมที่นอน แล้วก็ให้อาหาร คราวนี้เราจะเอามันกลับใส่กล่องเราจะให้อาหารมันเราจะใส่กล่องแล้ว ถ้าให้อาหารก่อนเนี่ยสมองมันจะจำไว้ว่าพอกรงเปิดออกมาปุ๊บอาหารจะเข้ามาอันตรายมากเพราะว่าเขาเปิดออกแล้วมันจะงับคุณทันทีเลยแต่นี่มันจะจำไว้ว่าจะกินอาหารหลังจากโดนจับ
ไอเดียดีจัง
ดีมากเลย เอาระวางจานน้ำลงไปแล้วก็เอากระดาษใส่เข้าไปด้วยนะนิดหน่อย ถ้าใครอยากจะเลี้ยงงูแล้วก็ไม่อยากจะโดนมันกัดแล้วก็ต้องทำแบบนี้แหละต้องใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะ
มีวิธีจับมันโดยเฉพาะหรือว่าจับยังไงก็ได้
แค่จับเบาๆ ที่มันส่ายหัวไปมาอย่างนั้นก็เพราะว่ามันกลัวเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางที่จะกัดคุณหรอก ไม่กัดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับงูแล้วก็คุณก็ต้องมั่นใจนะเข้าใจใช่ไหม
อือฮึ จับตัวหนึ่ง
ใช่จับเลยเอามือลงไปจับกลางตัวไปเลยแบบมั่นใจเลยนะเบาๆนะอย่าบีบมัน ล้วงมือลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันเลื้อยผ่านมือคุณนะ
เออนี่ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเลย
โอเค
เยี่ยม
อีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ จับมาเลย
เอาตัวนี้แหละเพราะว่ามันไม่ซนดี ได้เลยค่ะ
<laughs> มือคุณสั่นเลย
พวกมันเหมือนงูเสือเลยนะคะ
เขาเรียกว่างูเสือตอนล่างเพราะมันมาจากตอนล่างแต่เป็นพวกงูดำที่จริงแล้วมันพวกงูดำนะ อันตรายเป็นอันดับที่หนึ่งร้อยในโลกนะ
หนึ่งร้อยโอ้โหก็ยังชั่วหน่อย
ใช่
ตัวสุดท้าย อ่า
มันตัวเล็กนิดเดียวก็เลยทำอะไรไม่ได้ อ่ะเรียบร้อย
ทำไมตัวเล็กจังเลย
ตัวมันเท่าครึ่งหนึ่งของตัวอื่นเอง อายุเท่ากันใช่หัวมันเท่ากัน
แต่อายุเท่ากันเหรอคะ
แต่มากินอาหารแล้วคงไม่เป็นไรนะ
กลับไปที่ไร่อ้อยทางตอนเหนือของควีนสแลนด์ออสเตรเลีย ร็อบพาลินเข้าไปในประเทศงู
อยู่ไหนสักที่นะ
ก็แน่อยู่แล้วล่ะ
ตามเราผู้จิงโจ้ไปอีกนิดเดียวแล้วนะ
<chuckles> ดีนะคะที่คุณเดินนำ
<laughs>
<chuckles> ฉันว่าเราเดินวนเป็นวงกลมน่ะ เราวนกลับมาที่เดิมแน่ๆเลย โอ้ยทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยนะร็อบ
มาทนาไม่ไกลหรอกแม่น้ำอยู่ไหนสักแห่งนะ
โอ้
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วไงแม่น้ำอยู่ตรงนี้
แล้วลินก็ได้รู้ว่าร็อบชอบหาทางที่มันลำบากกว่ามากกว่าเดินไปตามถนน
ถนนก็มีนี่นะ
ก็มีละสิ แต่ <laughs> มันสบายเกินไป
แล้วไม่นานร็อบก็เห็นสัตว์ท้องถิ่นตัวหนึ่งกำลังแช่น้ำอยู่
ไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่ามันกำลังขึ้นจากน้ำตรงนั้นน่ะนะ มีงูตัวเล็กๆอยู่บนพื้นทรายนะ
เห็นค่ะนั่นใช่ไหมคะ
เป็นงูหลามน้ำ ตอนที่ผมบอกเกี่ยวกับการจับงูหลามได้ไหม
อืม อืม
ตาคุณแล้ว
อืม
ไปจับเลย ไปสิ
ได้แล้ว <laughs>
โอเค อย่าบีบคอมันแน่นไปนะ อ่ะคุณบีบคอมันนี่ จับสิไปจับมันมาอีก แค่จับเบาๆนั่นแหละ
โอเค
จับมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันเลื้อยผ่านมือนะ
ค่ะ
ทำให้มันรู้สึกสบายๆยกขึ้น
มันอยู่ไม่สุขเลยอ่ะ มานี่มา
ใครจะไปคิดว่าคุณเพิ่งจับงูเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ไงคะ
นั่นแหละเยี่ยมมากเลย
มานี่เจ้างูหลามน้อย
รู้ได้ไงเป็นงูหลาม
ก็คุณบอกไงคะ <laughs> กับเกล็ดมัน เกล็ดมันเล็กๆนะคะ
แล้วลินก็ถ่ายทอดประสบการณ์อย่างตรงไปตรงมา
ทำได้ไงน่ะตัวแรกนะ
มันทำตัวดีเนี่ย <laughs> พอถึงเวลาที่ฉันจะต้องออกไปจับสัตว์ป่าหัวใจฉันก็แทบจะหยุดเต้นเลยอยู่ๆร็อบก็บอกว่าตาคุณแล้วครั้งแรกที่ฉันต้องออกไปจับงูป่ามันเหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ คุณจะสามารถบอกถึงความแตกต่างได้เลยว่าตัวไหนเป็นงูป่าตัวไหนเคยโดนจับมาก่อน
ให้มันสบายๆให้มันรู้สึกสบายนั่นแหละให้มันเลื่อยผ่านมือคุณขนาดจับตัวแรกนั้นเนี่ยเก่งมากเลย
<laughs>
คุณต้องระวังลวดที่ขึงตรงรั้วเพราะเป็นรั้วไฟฟ้าเห็นนี่ไหม
ต้องลอดไปเหรอคะ
ต้องลอดไปข้างล่างนะ
ในภารกิจช่วยเหลืออีกงานร็อบพาลินไปในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งยังเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของงู
สาเหตุที่ที่นี่เป็นแหล่งที่อยู่ของงูก็เพราะว่าตรงนั้นน่ะมีแหล่งน้ำถาวร
และมีหญ้าสูงด้วย
ตลิ่งสูงและที่นี่ก็มีรูหนูเยอะมากมันจะชอบมาอาบแดดตรงที่หญ้าล้มลาดลงไปนั่น ตอนเช้าตรู่เรามักจะเจอมันรูเยอะมากเลยนะ ดูเหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างนะ วันหนึ่งมีชาวนาคนหนึ่งเขาจะมาสูบน้ำที่นี่ไปใช้เขาบอกว่าเห็นงูสีดำตัวใหญ่อยู่ที่นี่วันรุ่งขึ้นก็เลยขอร้องให้ผมออกมาดูหน่อย อยู่นั่นไง
ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วเอาถุงมา
โอเค งูอะไรคะ
งูน้ำตาลที่สีเข้มมากๆเข้มจริงๆแล้วโอ้โห
โอ้ยมันโมโห
แล้วจะทำยังไง
ใหญ่จังเลย
โอ้พระเจ้าสวยจังเลย
สวยดีนะคะ
สวยจริงๆว้าว แต่ไม่ใช่งูดำแค่งูน้ำตาลในหลายร้อยตัวที่อันตรายที่สุดนะเป็นงูอันตรายเป็นอันดับสองของโลกเลยนะ
สีเข้มมากเลย
ใช่สีเข้มมากเข้มจนเกือบดำเป็นงูน้ำตาลที่เข้มที่สุดที่เคยเห็นเลยนะ <laughs> เห็นมันเนื้ออยู่ตอนแรกนึกว่าเป็นงูสีดำซะอีกแต่พอเอาไม้กดมันผมก็เห็นหัวมัน
เกล็ดมันใหญ่มากเลย
ใช่เป็นลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งของพวกงูพิษนะ เพราะมันจะมีเกล็ดใหญ่ๆตรงหลังแต่ถ้าพลิกตัวขึ้นมาดู
อือฮึ
คุณก็จะเห็นเกล็ดท้องมันยาวไปตลอดตัวเลย
จับมันได้ไหมคะ
ได้จับได้เลย
อืม <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเกล็ดท้องจะยาวไปทั้งตัว เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวนึงที่ไม่เหมือนกัน
พอเอามือจับตรงหลังหัวมันแล้วมันก็กัดไม่ได้
มันค่อนข้างปลอดภัยนะและผมไม่ได้บีบมันจนแน่นถ้าสังเกตจะเห็นว่าแค่จับสบายๆแต่ต้องระวังด้วย
อือฮึ อือฮึ
เพราะมันจะพุ่งออกมาจากมือคุณได้ถ้าไม่ระมัดระวังนะต้องจับให้มั่นแต่อย่าให้แน่นผมเคยเห็นคนจับแล้วบีบมันจนตายเพราะมันจะรู้สึกเอ่อแต่ไม่ต้องจับหรอกนะถ้าเจองูแบบนี้ในป่าก็แค่ยืนนิ่งๆแล้วก็ดูมันมันไม่รู้ว่าเป็นคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวมัน
<chuckles> พวกมันจะเลื้อยหนีไปเลยใช่ไหมคะ
พอไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณอยู่ระหว่างตัวมันกับรูเนี่ยมันจะตรงผ่านไปคุณอาจจะคิดว่ามันตรงมาหาพอเห็นเรามันก็เลื้อยตรงไปหาหญ้าแห้งที่มันอาศัยอยู่
อือฮึ พยายามหาบ้าน
โอ้อย่างนั้นน่ะนะ เอามันใส่ถุงแล้วก็เอาไปเออตรงนั้นดีกว่าดูแล้วเป็นที่โล่งๆดีเอาไปปล่อยตรงนั้นแล้วผมจะให้คุณดูอย่างที่บอกแล้วก็จับมาใหม่
อ๋อได้ค่ะโอเคค่ะ
ผมจะให้คุณได้เห็นว่างูมันวิ่งไม่ได้ ถอยไป
ค่ะ
คนคิดว่างูเลื้อยเร็วแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะ ดูมันแทบจะแข็งทื่อด้วยซ้ำไป มันจะเลื้อยเร็วขึ้นมาหน่อยถ้าพื้นตรงนั้นมันมีหญ้าแต่ว่าถ้าดูตอนนี้แล้วเหมือนมันเลื้อยได้ไหลลื่นเลยใช่ไหม ผมเดินเข้าไปจับมันขึ้นมาใหม่ได้เลยนะถ้าผมอยากจับก็ไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้มันสนใจอยู่อย่างเดียวคือจะหนีไปให้ไกล
แต่พอร็อบเข้าไปใกล้ๆ งูน้ำตาลก็ไม่กลัวที่จะป้องกันตัว
ไปสิ เห็นไหมเพราะมันหนีไปไหนไม่ได้ก็เลยอยู่กับที่ เพราะมันรู้ว่าหนีไม่รอด มันหนีไปไม่ได้ก็เลยจะมุ่งหน้ามาที่เรานะ
บทเรียนต่อไปดูแล้วเหมือนคนถ้าจะบ้าเพราะร็อบทำตัวให้เป็นต้นไม้
ถ้ามาใกล้ๆก็ให้ยืนนิ่งๆไว้
ลินแสดงความสนใจในการเรียนรู้เรื่องงู และเทคนิคการจับงูและการล่าต่างๆที่ต้องใช้เธอไม่ต้องถามร็อบเป็นรอบที่สอง
บางครั้งอาจจะเจอมันที่แปลกๆนะอาจจะอยู่ในที่แบบตรงนั้นน่ะดูนั่นสิตรงนั้นน่ะมีคราบงูอยู่
ได้แล้ว
ระวังนะตัวมันอาจอยู่ที่นั่นก็ได้นะ <laughs> โอเค
มันเกล็ดใหญ่จัง
ถูกต้องตรงท้องมันใหญ่มากเลยนะไม่ต้องกลัวนะเห็นอะไรไหมถ้ามองส่วนบนของคราบมันดีๆแล้วก็เห็นอะไรที่ผิดปกติไหม
มันมีเกล็ดใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงกลางลำตัว
อ่านั่นไงจำที่ผมบอกได้ไหม ที่มันแตกต่างคือนั่นเป็นเกล็ดของงูสามชนิด มีงูแค่สามชนิดที่มีเกล็ดใหญ่ๆบนหลังเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคราบงูที่มีเกล็ดใหญ่ๆบนหลังและสังเกตว่าเป็นคราบผอมๆยาวๆด้วยแล้วก็จะเป็นงูตัวผอมยาว
แสดงว่ามีงูต้นไม้แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
คงสักที่นะผมจะไม่แปลกใจถ้ามันอยู่ในซอกตรงนั้นน่ะ มันจะอยู่ในที่ที่เป็นซอกนะผมจะปีนขึ้นไปดูนะ
โอ้
ไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่ตกหรอกนะฮะผมเห็นมันแล้วอยู่ในนั้น อ่าจับได้แล้ว ผมจะส่งให้คุณนะ จับมันตรงคอเบาๆนะว่าเป็นงูที่มีพิษนะเข้าใจไหม อ่า
ได้ค่ะใช้นิ้วจับใช่ไหมคะ
จับตรงข้างหลังหัวมันที่ผมจับไงอย่างนั้นแหละอ่าจับตัวมันด้วยก็ได้นะ <laughs> โอเคโอเค
ต้องจับหางมันด้วยไหมเนี่ย โอเคค่ะได้แล้ว <chuckles> อืม <chuckles>
เป็นไง
มันลื่นนิดหน่อย <chuckles>
<laughs> เอาคืนไหมผมก็ได้มา
<laughs> มีอะไรเกี่ยวกับงูนี่อีกไหมคะที่คุณอยากจะบอก
ไม่ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นงูตัวเล็กที่ชอบกัด
<chuckles> อู้
คอยดูนะมันจะกัดผม
<chuckles>
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะกัดไหม มันจะกัดผมแต่กัดไม่ลึกหรอกนะดูสิเห็นไหมนี่ไง
อุ๊ยมันกัดคุณนี่
เออมันกัดผมแล้ว
คุณปล่อยให้มันกัดเหรอ
เปล่าผมกำลังจะไม่ให้มันเอาเขี้ยวฝังใส่ตัวผม ปกติมันจะต้องเคี้ยวผมแต่ที่ผมดึงมันออกเนี่ยเพราะว่ามีเขี้ยวหลังด้วยมันในพวกงูโคลูบริด เป็นงูอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในออสเตรเลีย คุณดูตรงกลางหลังมันสิไม่ต้องกลัวครับขยับไม่ใกล้ไม่เป็นไรมันไม่กัดหรอก
<chuckles>
จะเห็นเกล็ดใหญ่ๆคุณจะเห็นเกล็ดใหญ่อยู่ตรงกลางหลังมันนะเป็นเกล็ดใหญ่ๆเหมือนอย่างในคราบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเหมือนในคราบเลย แสดงว่าเป็นคราบของมันแน่ๆเลย
เป็นคราบมันแน่นอน มีรายเล็กเหมือนกัน
มันกัดคุณได้
โอ้ผมไม่ได้ปล่อยให้มันกัดนะเขี้ยวมันอยู่ส่วนหลังของปากเพราะฉะนั้นมันจะต้องเคี้ยวผม
<chuckles> เออใช่ครับ <laughs>
<laughs>
อืม
อะดรีนาลีนหลั่งแล้ว
<chuckles>
เราจะปล่อยไว้บนต้นไม้นะ มันปีนเก่งมากเลย ขึ้นไปเลยเพื่อน ตอนนี้ยังเป็นช่วงปลายฤดูหนาวนั่นไงมันตรงกับไปในซอกที่มันเคยอยู่ เมื่อสองคืนก่อนตอนผมกำลังขับรถอยู่บนถนนผ่านป่าแถวนี้ผมเห็นงูเหลือมพุ่มไม้ตัวใหญ่กำลังข้ามถนนอยู่ผมต้องหยุดรถให้มันข้ามไปก่อนตัวมันใหญ่มากนะไม่เคยเห็นใหญ่แบบนี้มานานแล้วผมกะว่าประมาณห้าเมตรผมได้คิดว่าเราอาจจะเจอมันแถวนี้เพราะตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะต้องเป็นตัวเมียแน่ๆเลย
ห้าเมตรใหญ่มากเลยนะคะ
มันตัวใหญ่มากนะ ถ้ามีงูเหลือมอยู่แถวนี้แล้วก็คุณจะได้กลิ่นมันเลยละเพราะมันชอบรากไม้แบบนี้ด้วยในนี้จะมีสัตว์เล็กๆทุกอย่างซ่อนอยู่ทั้งพวกค้างคาวหรือว่าสัตว์อื่นเพราะว่าผลไม้บนต้นน่ะเป็นอาหารของค้างคาวแล้วงูเหลือมพุ่มไม้ก็ชอบค้างคาวซะด้วย
แล้วจะเริ่มหาตรงไหนคะ
<laughs> เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยล่ะจะลองดูนะ
ค่ะ
ต้นกาฝากนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ที่สามารถโตจนรอบลำต้นยาว สี่สิบห้า เมตร และสูงเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต ในป่าฝนที่นี่ ต้นกาฝากงอกขึ้นมาจากเมล็ดพืชในมูลนก และหยั่งรากลงในกิ่งต้นไม้ใหญ่ แล้วต้นไม้ก็ตาย เหลือแต่ต้นกาฝากอยู่ เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดด้วยกัน
ต้นใหญ่มากใช่ไหม
อืมเบ้อเริ่มเลย
ใช่ ถ้าดูตามต้นไม้แบบนี้น่าจะชอบเจอคราบส่วนลำตัวหรือว่าคราบส่วนหน้าของงูนะไม่ค่อยสำคัญหรอกนะแต่ถ้าเจอก็ดีเพราะมันจะลอกคราบทุกๆสามเดือนและตรงส่วนหน้าเนี่ยจะลอกคราบเดือนละครั้งสองครั้งนะเออโอ้โห
อ๋อ โอ้
ใหญ่จริงๆเลยนะ
ระวังพวกรากเน่าๆด้วยนะคะ
ใช่ ที่เรามั่นใจก็เพราะว่าตัวที่เห็นนั้นเป็นตัวเมียจะต้องมีตัวผู้อยู่แถวนี้มันดึงดูดตัวผู้ตัวใหญ่มักจะเป็นตัวเมีย ไม่ใช่ต้นไม้นะเห็นไหมนั่นนะ
โอ้ใช่
นี่ถือว่าตัวเล็กนะ ไปจับเลย
งูเหลือมเหรอคะ
ค่อยๆนะใช่
นี่คืองูเหลือมพุ่มไม้หรืองูเหลือมม่วง
ขนาดมันใช้ได้เลยนะเนี่ย
<laughs> นี่แค่ลูกมันนะ
จับหลังหัวมันใช่ไหมคะ
ใช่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  พอเข้าไปแล้วต้องลุยเลยนะจัดการเลยจับมันเลยเดินเข้าไปจับมันข้างหลังหัวนะ เร็วจับเร็วเร็วจับมันเลยจับมันเลยจับเลยจับเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดึงมันขึ้นมาหน่อย
เออเออเออ
อ่าเอามาทางนี้นะ มัน <laughs> ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจับมันน่ะ <laughs>
ปล่อยไปดีไหมคะ
เอออย่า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  จับข้างหลังหัวมันสินะจับข้างหลังหัวมันนะอ่าจับไปเลยจับตรงหลังหัวมันแล้วก็ยกไว้ไม่ไม่ไม่
คุณก็มาจับสิ เออเออโอ้
เออ
โอ้
มันกัดคุณเหรอ
โอ้ย
เออปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อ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 ยคอไป
โอเคได้แล้วค่ะ
ปล่อยไป
ฉันคงจะจับมันไม่ใกล้พอมั้ง
ปล่อยไปคุณปล่อยมือจากมันได้เลย
ปล่อยให้มันไปแล้ว
โอเค อย่าอย่าอย่าจับนะ
คุณก็จับแบบนี้เหรอรับ
มันมันจับคุณมากกว่านะ ปล่อยมันไปเลย
Don't move. Just don't move your arm.
อย่าขยับนะอย่าขยับแขนเลยเพราะมันจะคิดว่าคุณยังไม่ตายนะ เห็นไหมมันปล่อยแล้ว โอเค จับต่ำกว่าหัวไปหน่อยนะ <laughs> อ่าเรียบร้อย
มันกัดฉันอะ
ลินมองย้อนเหตุการณ์กลับไป และก็เห็นสาเหตุของปัญหา
ตอนฉันจับงูหลาม ฉันรู้เลยว่าจับไม่ถูกที่เพราะรู้สึกว่าหัวมันหันกลับมาแล้วก็สั่นๆไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่รู้ตัวอยู่แต่กลับไม่รู้ว่ามันกัดได้ยังไงและเมื่อไหร่ มันก็ยังชั่วแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนแรกก็เจ็บแต่ว่าเจ็บไม่มาก แต่จะบอกให้นะคะ มันสอนเราว่าอย่าทำอะไรพลาดอีก
ถ้างูตัวใหญ่กัดคุณล่ะ ตัวยาวประมาณสักห้าเมตรหัวใหญ่เท่าๆกับฝ่ามือของผม และมีฟันแปดสิบซี่ดูนี่สิ
ใช่มันทำดีมาก
มันใช่แค่ด้านข้างปากกัดคุณเอง
ใช่ค่ะ
มันเพิ่งจะเริ่มหัดกัดนะดูฟันสิเห็นไหม
ไม่รุนแรงอย่างที่ฉันคิดไว้เลย
เห็นฟันยาวๆตรงนั้นไหมฮะดูสิ
เห็นค่ะ
นี่แหละที่กัดคุณแล้วฮะ <laughs>
ฮ่าฮ่าร็อบบี้ฮ่าฮ่า
ดูสิ <laughs> มันรัดแขนคุณได้ยังไงเนี่ยฮะ
รัดแน่นด้วยล่ะ
<laughs> มา <laughs> ผมจะแกะให้นะ โอเคอ่ะ เรียบร้อยเอาแขนออกมานะเรียบร้อยละโอเคโอเค ผมว่ามันเป็นลูกครึ่งระหว่างงูไทยพันธุ์กับงูพรมนะ <laughs> แม่คุณแย่แน่เลยเป็นงูเหลือมพุ่มไม้ตัวเล็กยาวประมาณ แปดถึงเก้า ฟุต อาจจะเป็นตัวผู้ เอาตามหาตัวเมีย มันเคยสู้ด้วยนะเพราะว่าเดือยหายไปสองข้อเห็นไหม โดนตัดออก
โดนอะไรมาเหรอคะ
ไม่รู้สิมันยังหนุ่มอาจจะไปโดนอะไรก็ได้นี่นะ จะดูว่าทำยังไงนะ <laughs> อย่าจับมันต่ำลงมาจากหัวมากคุณต้องจับมันตรงที่คอตรงที่หูเนี่ยน่าจะอยู่นะมันเริ่มจะรัดผมแล้วแต่ผมปล่อยมันไป ไม่เลวเลยเพื่อนมันอยากจะปีนต้นไม้ เออมันชอบปีนต้นไม้ เป็นงูที่ปีนต้นไม้ได้เก่งมากนะ มันถึงชอบกินกระรอก แล้วถึงขึ้นไปอยู่ข้างบนยังไงล่ะมันคิดว่า ผมเป็นต้นไม้ อย่าขยับนะกล้าๆหน่อย มันจะปีนขึ้นไป ดูแรงมันสิ เห็นท้องมันไหม
อือฮึ
เกล็ดจะแคบๆ เอกลักษณ์งูเหลือม มือเป็นไงบ้าง
เลือดออกค่ะ มีสองสามแผล
ก็ไม่มากนะคุณฟันแปดสิบซี่ก็โดนกัดแค่สิบนะก็เป็นงูตัวแรกที่กัดคุณแน่ๆเลยนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้จับคราวหน้าจะได้รู้ว่าต้องจับหลังหู
อือฮึ อืม
ถ้ามันมีหู ดูมันสิเหลือเชื่อจริงๆตรงนี้ดีมากเลยดูรากไม้นี่สิ
รากสวยมากเลยค่ะ
สวยจริงๆเลยนะ เหมือนอะไรนะ ที่แบบนี้ดีมากเลยเพราะว่างูมาซ่อนอยู่ได้
ร็อบรู้ว่าช่วงนี้ของวัน เขาจะต้องเจองูเหลือมตัวใหญ่นอนอาบแดดอยู่ หวังว่าคงอยู่ในที่โล่ง
ดูสิเจออะไรฮะ มันออกมานอนอาบแดดน่ะ
โอ้
<laughs> ตอนจับงูเหลือมครั้งแรกนะโดยเฉพาะที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยคุณจะต้องจับข้างหลังหัวมันแต่อย่าแน่นเพราะถ้าคุณจับมันแน่นมันจะรัดคุณนะมันนี่ฟันแปดสิบซี่ถ้ากัดเข้าแล้วก็เลือดจะออกถ้าคุณดึงมือออกเพราะฟันมันคมเหมือนกับมีดโกนเลย
อือฮึ แต่พวกมันไม่มีพิษใช่ไหมคะ
มันไม่มีพิษแต่มันจะรัดเหยื่อ นี่เป็นงูเหลือมมะกอกงูเหลือมที่ยาวเป็นอันดับสามในออสเตรเลีย
อือฮึ
ที่ยาวที่สุดคืองูเหลือมพุ่มไม้มีสถิติยาวแปดเมตรนี่เป็นสถิติที่เชื่อถือได้นะเพราะว่าเพื่อนผมน่ะเป็นคนวัดมันเองและผมก็เชื่อเขาด้วยนะ
อือฮึ แปดเมตรตัวใหญ่จังเลยค่ะ
เป็นงูที่ยาวเป็นอันดับสามของโลกนะ
<chuckles>
ตัวนี้ก็ประมาณ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
สองจุดสี่ เมตรหรือว่าประมาณแปดฟุตนะ เรามีเวลาดูมันแค่นิดหน่อย เอามือไปจับมันแล้วก็ยกมันขึ้นมานะค่อยๆยกมันขึ้นมาตรงนี้นี่
ดึงขึ้นมา
ใช่ดึงขึ้นมา
ค่ะ
ตัวตัวใหญ่ๆนะถ้าเป็นตัวเล็กๆแล้วก็คุณก็ไปจับมันแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
ใช่ตัวนี้จับได้
อย่างอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับงูเหลือมก็คือมันเป็นแค่งูเหลือมมันมีรูอยู่ข้างๆหัวที่เห็นอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นตัวจับความร้อนไม่ได้มีแค่ข้างๆแต่ว่าตรงขอบจมูกเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีอีกสองรูเอาไว้รับความร้อนนกอุณหภูมิหนึ่งร้อยสิบองศาฟาเรนไฮต์นกบนต้นไม้เนี่ยมันหาได้ง่ายๆเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่ลิ้นมันใช้ตัวจับความร้อนด้วยดูเกล็ดท้องมันสินะ
อือฮึ
ดูสิ ท้องมันแคบมากเลยทั้งที่มันเป็นงูตัวอ้วนๆนะ ท้องมันกว้างแค่ครึ่งนิ้วเองนะ
ถ้าเทียบกับตัวอื่น
ใช่แล้ว
ที่เกล็ดขวางตัว
ถ้าเกล็ดขวางลำตัวก็จะเป็นงูที่มีพิษ
อือฮึ
เอาละคราวนี้ถ้าคุณพลิกมันกลับไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ดูเกล็ดบนหลังของมันถึงมันจะใช่ถึงมันจะตัวอ้วนกว่างูน้ำตาลสามเท่าแต่เกล็ดมันเล็กกว่า
เล็กมากเลย อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกล็ดเล็กท้องแคบก็จะเป็นงูเหลือมท้องกว้างแล้วก็เกล็ดใหญ่ก็จะเป็นงูที่มีพิษ
อือฮึ
ท้องกว้างเกล็ดใหญ่แล้วก็เกล็ดบนหลังของมันเนี่ยเหมือนเล็บมือก็จะเป็นพวกงูต้นไม้ เรื่องเกี่ยวกับงูออสเตรเลียที่ควรจะรู้ก็มีอยู่แค่นี้แหละนะว่ามีพิษหรือไม่มีมันก็จะเป็นไปตามกฎที่บอกนี่แหละ
อืม คุณรู้ว่าตัวไหนจับได้ตัวไหนจับไม่ได้
ใช่เป็นสิ่งที่ช่วยบอก
<chuckles> ว่าอย่าไปยุ่งกับมัน <chuckles>
ถ้าเจอคราบหรือว่าอะไรก็จะสามารถรู้ได้ แต่สิ่งน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือหางมันดูนี่สินะผมถึงว่ามันเป็นตัวเมียไงเห็นไหม
นี่เหรอคะ
มีเดือยเล็กๆที่มีเล็บขาส่วนเกินของมัน
มีอีกขาหนึ่งตรงนี้
ใช่อีกข้างหนึ่งมีกระดูกเชิงกรานด้วย
อือฮึ
ถ้าเดือยมันยาวอย่างเงี้ยก็จะเป็นงูตัวผู้เพราะตอนผสมพันธุ์ตัวผู้จะใช้เดือยกระตุ้นตัวเมีย แล้วดูที่หางมันตรงนี้ก็ได้นะ ตัวผู้มีอวัยวะเพศที่หางหางมันจะอ้วนกว่ายิ่งถ้าตัวเมียท้องคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย
โอ้ <laughs>
<laughs> อย่างที่บอกตัวนี้มันไม่เลวเลยแต่ว่าผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะ วันหนึ่งพ่อผมเกิดมีปัญหากับงูตัวหนึ่งซึ่งยาวสี่เมตรครึ่งเข้ามันเป็นงูเหลือมพุ่มไม้ พ่อพยายามจะเอาพลาสเตอร์ปิดจมูกของมันก็เลยเอาตัวมันเข้าไปหนีบไว้ใต้แขนแบบนี้หนีบตัวไว้ใต้แขนถอดหมวกออกแล้วก็เอาตัวมันพันรอบคอระหว่างกำลังพยายามปิดพลาสเตอร์เนี่ยมันก็พันอีกรอบหนึ่ง
เออ
แล้วก็พันอีกรอบหนึ่งแล้วกว่าจะปิดเสร็จเนี่ยมันก็พันปิดหน้าพ่อหมดเลยนะ
อือฮึ
หัวพ่อผมโดนมันพันไว้หมดนะเออคุณดูนี่สิครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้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 
<laughs> ที่จริงมันเริ่มจะรัดพ่อผมแน่นขึ้นด้วยนะครับแต่ว่างูตัวนี้มันยังไม่ใหญ่พอที่จะทำอันตรายได้ถ้ามันพันแล้วก็เอาออกง่ายมากเลยนะ
โอเค เออ อือฮึ
แต่ถ้าตัวไหนยาวกว่าสี่เมตรแล้วก็คุณแย่แน่ๆถึงห้ามบีบคอมันแน่นไงผมเคยไปบีบคอมาแล้วมันก็อยากจะรัดผมนะอ่ะพันรอบนี้เลย
โอ้โอ้
<laughs> เออนึกภาพออกไหมฮะ
แล้วถ้ามันเริ่มรัดล่ะคะ ร็อบ
มันรัดเหรอฮะ
ใช่โอ้โอเค
รู้สึกนิดๆใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs> เอาออกเลย
โอโอเคโอเคโอ้ เออ
มันรัดจริงๆด้วย
<chuckles> เออ
<laughs> นึกภาพตอนมันรัดคุณออกไหม
เออ <chuckles>
โดยเฉพาะงูตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออนึกแล้วไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะเนี่ย ในออสเตรเลียมีงูเหลือมเยอะนะคะ
<laughs> เขาบอกว่าออสเตรเลียเป็นแหล่งกำเนิดของงูเหลือม ใช่ทั้งโลกมีอยู่ห้าสิบพันแล้วก็มากกว่าครึ่งอยู่ในออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในแดนงูเหลือมแล้ว
มีแผลนิดหน่อย
วันนี้แผลเป็นอยู่สองสามแผล อยู่ในป่าไม่ง่ายเลยนะ
อืมไม่ง่ายเลย <chuckles>
อ่ะ ไปก่อนนะ <laughs>
Leave it be.